ฮีโน่ครับซีรีส์5ครับคันนี้ ตอนเย็นฮะ4 โมงนิดๆนะครับ แหมมืออาชีพฮะ ต่อกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูพี่หลงนะครับ ลงทางมาตรงนี้มันจะเหนื่อยหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่า เป็นยังไงบ้าง ทางมันจะ นุ่มๆนะฮะดินมัน ข้างล่างครับผมจับตาดูด้วยกันเลยครับ ลงมารถหนักครับ ต่อไปตรงนี้นะเป็นช็อตที่จะวิ่งยากหน่อยนึง โอ้ ผมว่าแล้ว ยากครับงานยากงานยาก ออกอาการฮะออกอาการ คันต่อไปนี่งานยากนะฮะ โอ้ เอาครับเกียร์ถอยไม่มาครับ เอา โอ้เกียร์ถอยนี่เกียร์ยากเกิน สีก็ช่วยผมหน่อยแล้วกันเนาะ เอาครับคันนี้จะดั้มยากหน่อยนึง ไม่ยกครับ ดับกลางอากาศอีกแล้วฮะ <laughs> เอาใจยากอันนี้เอาใจยากเอาต้องลุ้นช่วยกันครับพี่น้อง กระบอกยกไฮดรอลิกไม่ทำงานครับ อย่างนี้ต้อง เอาไปเก็บแล้วล่ะครับ เป็นยังไงพี่ อ๋อ นี่ เอาเดี๋ยวท่านโชเฟอร์ครับแก้ปัญหาอยู่ เอาใจช่วยฮะใจช่วยด้วยกัน ไม่ลงนะฮะ เอาไม่ใช่ไม่ลงครับไม่ขึ้นครับวันนี้ ท่านโชเฟอร์ขับคันนี้รู้อาการรู้ปัญหาดีครับ ดูครับลองดูนะครับแก้อาการแล้วเมื่อกี้ ไม่หายครับเหมือนเดิมครับเป็นอะไรเนาะที่เราบอก ยกดั้มไม่ทำงานนะฮะ ให้ดูฮีโน่คันนี้ฮะ ที่จริงผมปล่อยคลิปไปแล้วนะ คลิป6ล้อนะฮะดำ แต่ว่าสวยดีฮะ งานสะอาดครับอย่างนี้ เพียงแค่ว่ายังไม่ได้ล้างกันเอง เอา ดูหลงของเราก่อนนะครับ190นะฮะ มาดูรอบ2กันครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ยเห็นว่า โอ้ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม รอบ3ครับ ต้องเอาไปเก็บแล้วฮะ ไม่ลงครับไม่ลง เอาครับมาจับตาดู360เข้ามานะฮะ ดูครับว่ามันจะหนืดๆไหม ไปหลงมานี่หนืดนะครับ36นี่ดูอาการครับ สัมผัสแรกครับ อืดโอ้หายห่วงครับสบายสบาย นู่นแหละครับต้องไปดับไม่ไกลหน่อยนึง <laughs> ต้องเหลือพื้นที่ให้พี่หลงออกนะฮะเพราะว่าหลงนี่ยังติดคาอยู่เลย นะครับ <laughs> โดนวางสนุกนะฮะ เอาครับ ทีนี้การดั้มต้องดั้มยังไง ไม่ไปไม่ออกนะฮะเอาครับต้องไปแล้วฮะ อย่างนี้ขวางครับ มันจะเกิดงานล่าช้านะครับอย่างนี้ ต้องหลบก่อนนะฮะอาการนี้ <laughs> เดี๋ยวให้พี่หลงนะฮะหลงหลบก่อนนะครับไปอย่างนี้แหละครับผมดูซิว่าดัมกดลงไหม ผมยกดัมมีปัญหาครับ <coughs> ช่วยกันฮะลุ้นช่วยกัน <coughs> ออกตัวก็ยังยากครับ ธรรมดาครับเครื่องยนต์มันใช้งานมานานนะฮะ ขอแรงกันใหม่หนึ่งรอบหนึ่ง พี่หลงผม งานเข้าแล้วครับ น้ำหนักมันไปอยู่ท้ายแล้วอย่างนี้ เอา สักรอบครับพี่น้อง ต้องเข็นช่วยกันไหม รถหนักครับรถหนักยกอย่างนี้นี่ เครื่องยนต์เหมือนมันหมดนะครับ เอา ไปแล้ว โอ้กว่าจะไปได้ครับลุ้นกันฮะลุ้นกันเหนื่อยอยู่ ดัมก็เอาไม่ลงครับ ยกก็ยกไม่ขึ้นครับ อ่ะเดี๋ยว มาจับตาดู27คันนี้ฮะปื๊ดสบายฮะ27นะครับมีรถอัดกันอยู่หลายคันแล้วครับ เดี๋ยวให้36นะครับ36นี่เข้ามาดัมก่อนนะครับ ในช็อตนี้ นี่ครับรถรุ่นใหม่ฮะ ระบบ PTO ครับ อะไรอะไรก็ง่ายนะฮะ ไปแล้วครับ ไป ถึง คราวนี้ครับ 2 7นี่ครับถ้าเกิดว่าดั้มเป็นแถวนะฮะคันใดคันหนึ่งเกิดปัญหามันก็จะยากอย่างนี้แหละครับ สุดยอดสุดยอดลูกพี่เอ้ย เอาไปแล้วครับ7
พี่หลงเรานะฮะ ก็ยังเอาดั้มไม่ขึ้นนะครับ นานครับช็อตนี้ ยังมีช็อตที่น่าให้ติดตามแล้วก็สนใจอีกหลายช็อตนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ